คุณเอามือลองได้ไหมเนี่ย
โอเคไปเลย
เราใช้รถเข็นพอแล้วพอเหอะมันจะตกตกจากผม ไหนหันเอาหน้ามา
ยิว
วาย เมื่อกี้เห็นชุน
ไปรีบไปรีบไปเดี๋ยวละ
วาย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  อาชุนชุน
จ่าต้องหนีจ่าต้องหนีจากชุนชุนจะไล่จ่า
ไม่เก่งไม่เก่ง แต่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  ถ้าเป็นเวอร์ชันรอปอ น้องแม่แต่ วายมาถ่ายอะไร ชุนเลย เก็บใส่เรียง มันจะไม่ชุนก็มาช่วยกัน
จ่าถือบ้าง
มันจะยาก
เอ้ยอยาอยาอยา ไม่ได้ดีเลยเลยคุณทำแบบนี้
ทุกคนเราจะลอง
เราจะมาดูการเดินของชุนกัน
วาย เดินแบบนี้ แบบ
เออ
วาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่น่าเลย มันจะยากเหรอครับทุกคน
เราต้องเอาไปใส่นะ
ยายติ๋ม เนี่ย ผมจะทุกคนไปอยู่กับในความผม ใช่ละ มา มาคนละข้าง
เราต้องมาเลนนี้นะเข้าใจไหมเจ๊เราต้องอยู่เลนนี้
ฮะ เดี๋ยวเอาคนละข้าง
อย่า
วาย
อย่าเอาไว้ถนนนะ รถใหญ่ยิ่งเยอะน่ากลัวจังเลย
เราก็ทำงานแบบนี้ทุกวันนะครับ ใช่เหรอวะไม่ใช่ละ
อ่ะจะถือ ไม่ต้องไม่เป็นห่วงนะครับเนาะเสียที่ถือ
ก็คือจริงๆเราเราถือไปแล้วนะครึ่งทางตอนนั้นคุณ พี่ชุนก็ต้องถือถือคุณชึงคืออะไรวะครึ่งทางนั่นแหละทุกคน ซึ่งบ้านยายติ๋มก็คือเป็นย่าของชุนใหญ่แกไม่ได้ ไม่จะรักมันจะรักเหรอ
เราจะให้จ่าขึ้นมานั่งแทน นั่งแทนบักเฟืองแล้วเราก็จะพาจ่าไป
วาย วาย
สนุกแน่นอนจ่าไม่ต้องเกรงใจ
ไม่ครับเดี๋ยวพี่ชุนจะลังหักดักหัก
หลังหักหรอก
ไม่ มันจะไม่เหนื่อยเหรอ
ไม่เหนื่อยใจ
ตุ๊กแกเอ้ยเคยกินขี้มา ไม่เคยกินบ้า น้องชุนพุงใหญ่ เลย ชุนพุงใหญ่ชุนพุงใหญ่
เราต้องมาเลี้ยวตรงบ้าน
วายนี่ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราจะไปดูว่ามันจะมีจริง จริงจกจริงจดอะไรเอ้ยตุ๊กแก ตุ๊กกงตุ๊กแกอะไรมันจะมี แป๊บนึง ตุ๊กกงตุ๊กแกอะไรมันจะมี วายอ้าวไม่ได้มีอะไร เดี๋ยวเราไปช่วยชุนใหญ่เราไปช่วยพี่ชุน พี่ชุนใหญ่แกะเมล็ดเสร็จได้ยังไง วาย มันจะยาก เราต้องเอาอันนี้กลับด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับฉันเป็นคนลากเองมันง่ายมาก
ไหนจะจะเอาไหนจ๊ะ
เดี๋ยวมันก็ตกตายวาย ไม่ไม่ไม่ อ้าว
มาจ๋าจักเบ้าหยัง หึมาจ๋า
เป็นคน
มาจ๋าพูดหยัง
พูดมั่วครับ
เออนั่นไง พูดพี่ชุนรู้เรื่องเหรอลูกคุยกับพี่ชุนรู้เรื่องเหรอ
ครับพี่ชุนก็เหมือนผมเลย
เขาไม่อยากให้เขาโดนด่าคนเดียวใช่ไหม
เราโดนเราไม่ได้โดนด่านะ
กินข้าวหรือยัง ฮะ
ยัง
ยังอะไรกินแล้ว
ไม่ก็ตอนเย็นไง
เออตอนเย็น
ยายบอกว่าแบบยายบอกว่าให้ไปชวนพี่ชุนไปกินข้าวอยู่บ้านด้วย
ตอนเย็นยายทำอะไรกิน
แม่ซื้อมา
บะอ๋อโอเคเอาไปพี่ชุนไปเลี้ยงหน่อย
พี่ชุนไปกินแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็กลับกินเสร็จแล้วก็กลับ
อืม โอเคโอเค
วายเราไปกลับต้องประมาณสักหนึ่งสิบเอ็ดชั่วโมง
อืม
ปะ
เดี๋ยวมาทำ
<laughs> หล่นง่ายด้วยนะ จู่ๆหล่นกลางทางรถเหยียบอะ
รถไฟเหยียบ
รถชุนใหญ่จู่ๆมีน้องแม่แต่ขับรถมาชน อันนี้บ้านชุน ลายโอลายเยอะ
จ้าขึ้นจ้าขึ้นจ้าขึ้น
เอ้ย ขึ้นขึ้นอ้าวมันจะได้เหรอมันไม่ได้ไม่ได้วาย
ได้ อย่าพึ่ง
ฉันเสียวอ่ะ
กลับกลับรถก่อนกลับรถก่อน
ฉันเสียวทุกคนผมเสียวตกล่องนะ ตกล่องอะฮะถ้าผม ผมนั่ง
ผู้ชายยังน่ากลัวเลย
ฉันว่าเราเข้ากันว้ายเกือบ ฉันว่าเราเข้ากันแต่
อ่ะเราดูมันไม่ตกต้องก่อน
แต่ฉันยังไม่พบเธอหรอก baby
ประกันครับ อย่าเพิ่งกลับรถก่อนไอ้ตูด
no no ฉันอาจดูเหมือนใครใคร
ไอ้คารัมปลา
คนที่เธอชอบทำร้ายใจ
พี่เป็ด กูรถใหญ่เหยียบ
มันจะยากอะไรทุกคน นั่งไปเลย มันจะได้เหรอวะ
ได้
ว้ายได้เฉยวะ ฉันยาก เกือบตำ
ไม่พาเข้ากลางทางหรอก
วาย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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
Get it get it get it get it
มันหนักอะไรครับทุกคน
get it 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 get กระเดกระเดกระเด
อย่าเลย มันก็กระดาษล่ามแบบนี้มากกว่าสนุกสิ
ว้าย วายวายวาย
เล่นสลับข้างกันนะ มันจะได้
ชุนคะทำไมชุนไม่เก่งเราเกรงใจเราเกรงใจไม่เป็นไร
ตัวพี่ชุนบได้นักว่าน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ชุนบอกให้ขึ้นมานั่งเลยไม่ต้องเกรงใจ
เมน ยายบอกว่าพี่ชุนต้องหนักแน่นอน
วาย
ออกกำลังกายเนาะ
ออกกำลังกายขายเงิน
มันที่จริงมันก็หนักนะตัวจ่ายไป
แต่ทำไมคุณพวกก็แบบไม่เกรงใจเนาะ เขาจะเกรงใจทำไม ตอนแรกเราก็เกรงใจอยู่เนาะแต่นายชุนเขาบอกให้มาเลยมาเลยมาเลย ว้าย ชุนใหญ่แกะมรึดตบดากมา อ้อปีโน ว้ายพอแล้วพอแล้วพอแล้วพอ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 เถอะ
ไม่ต้องเกลียด
หลายคนอาจจะถามว่าผมกับพี่ชุนอยู่บ้านเดียวกันไหม คนที่ยังไม่รู้คือผมไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับพี่ชุนนะครับ ผมแค่ชอบมาเล่นกับพี่ชุนพวกเราเป็นพี่น้องที่ชอบเล่นด้วยกันที่ไม่ใช่พี่น้องแท้นะว้ายจะตกดากจะตกดากว้าย ว้าย คุณไม่เหนื่อยบ้างเลยว้ายว้ายว้าย มันเสียวอ่ะ มันไม่ตกอะไรหรอก ว้าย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 เท้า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  ว้าย ตาย โอ้ยยายพี่ชุนลากหนู พี่ชุนลากหนู ไม่หนูไม่ได้อยากหนูเกรงใจนะจริงๆพี่ชุนแค่บอกว่าขึ้นมาเลยพี่ชุนอยากออกกำลังกาย
เออ
ว้ายแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวกินข้าวเลยแม่แม่ซื้ออะไรมาให้เนาะมาดูที่ซื้อข้าวนะป้ากับพี่ชุนคนละกล่องหรืออะไร
แค่นี้แหละครับทุกคนเราเราถึงทางแล้ว
ไหนขอดู
ว้าย